สวัสดีครับพี่ๆครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้นะครับมาดูไลฟ์สดกันนะครับ พระ บ้านๆวันนี้ก็ได้เหมาพระมาจาก พี่เก่งลาดกระบังนะครับ แบ่งพระกันมา หากพี่ๆเพื่อนๆสนใจพระในไลฟ์สดนี้นะครับก็สามารถ สแกนตามไลน์นี้เลยนะครับแล้วก็ทักแล้วก็แคปรูปพระเครื่องมานะครับ แล้วก็ทักมาที่ไลน์ ไลน์นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาเยอะอยู่อยู่พอสมควรนะครับพระลึกลับ พระในไลฟ์สดนี้นะครับก็มีพระลึกลับด้วย ก็ ลองมาลองมาชมลองมาดูกันนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็น ผมก็จะมานั่งไลฟ์สดนะครับ ส่วนพี่ๆเพื่อนนะครับที่ไม่ทันนะครับ ก็ ไลฟ์สดนี้นะครับก็จะไม่ลบนะครับก็จะ เอาไว้ให้ดูนะครับแล้วก็สนใจพระก็สามารถแคปรูปนะครับแล้วก็ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี ได้ไหม ได้นะครับ ตามที่อยู่นี้นะครับ ไลน์ มาดูองค์แรกกันนะครับพระบ้านๆนะครับวันนี้ก็นี่เลยครับ signature ของวันนี้นะครับเป็น ปลาตะเพียนนะครับของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก นี่นะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับของหลวงพ่อจงนะครับองค์นี้ เก่านะครับ ดูง่ายนะครับองค์นี้เป็นปลาตะเพียนนะครับของหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอก นะครับแล้วก็ มาดูองค์ต่อมานะครับก็ได้มาเยอะนะครับนี่ เป็น นางกวักนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ ได้มาเดิมๆนี่เลยนะครับเป็นตลับเดิมๆมีสององค์นะครับ เป็นตลับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสององค์ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เนี่ยพระนอนกล่องนะครับ โอ้ไม่ออกเลย เดี๋ยวผมค่อยแคะนะครับ นี่องค์นี้ก็ได้นะครับแกะดู พระนอนตลับแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้บูชานะครับ เป็นพระผงน้ำมันนะครับพิมพ์นางกวักหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับสภาพ แบบนี้นะครับ ประสบการณ์นะครับด้านเมตตาค้าขายนะครับ เป็นเยี่ยมนะครับ มีสององค์นะครับมีสององค์ เหมือนกันนะครับทั้งคู่พิมพ์เดียวกันนะครับ อยู่ในตลับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ราคาแบ่งปันนะครับองค์นี้ผมเอาสามร้อยบาทนะครับ องค์ละสามร้อยบาท เรามาดูพระสายใต้กันนะครับ นี่นะครับพระฤาษีนะครับ หลวงปู่แก้วนะครับวัดสะพานไม้แก่น เชื่อกันว่านะครับสายเหนียวนะครับ ของหลวงปู่แก้วนะครับ เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ อินนะครับ วัดตาอีนะครับ อันนี้จะเน้นด้านเสน่ห์นะครับ เสน่ห์ ไปกันแบบไวๆนะครับชอบองค์ไหนก็แคปรูปภาพนะครับแล้วก็ทักมาที่ไลน์ได้นะครับ พระปิดตานะครับมีบิ่นนะครับแต่ว่า ในเนื้อขององค์พระนะครับสังเกตดูนะครับ มีทองคำอยู่ นี่ ส่วนผสมนะครับ มีเนื้อทองคำอยู่ข้างในนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่นะครับพิมพ์นี่ครับหลังแบบแบบนี้นะครับคมชัด มีพระเยอะมากวันนี้เต็มเลยครับเต็มถาดเลย นะครับแล้วก็นี่ผมมีจตุคามนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับสององค์ สององค์นะครับ ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับจตุคาม เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวลงกล้องก่อน พระเขาเล่นไฟมากเลยนะครับ ถ่ายไม่ชัดเลย ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับแล้วก็มีปลาตะเพียนนะครับหลวงปู่เหรียญนะครับวัดบางละหงนะครับ ปู่เหรียญนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ หลวงปู่เหรียญวัดบางละหงนะครับ อย่างนี้ก็สองร้อยนะครับ ไม่แพงนะครับ แล้วก็มีพระเนื้อดินนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ อืมเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับปู่ผาด หนุมานนะครับหนุมานครับหลวงพ่อสินนะครับ หลวงพ่อฟูนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ปลุกเสกกันหลายองค์เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่นะครับแต่ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับลมส่งองค์นี้นะครับ สองร้อยห้าสิบลมส่ง หนุมานนะครับหลวงพ่อสินนะครับปลุกเสก พระนอนกล่องเลย ก็เป็นพระบ้านๆนะครับพระย่อยๆบ้านๆเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวดูนี้ดีกว่าครับ ตลับโบตัน นี่ ในนี้มีของเก่าด้วย เปิดตลับ ปั๊บ นี่ เป็นสีผึ้งนะครับ ด้านในจะมีแพะนี่ เห็นแพะอยู่ตัวหนึ่ง อยู่ในสีผึ้งแล้วก็มีตะกรุด แล้วก็มีพระอีกองค์หนึ่ง ไม่รู้พระอะไรนะครับ อยู่ในตลับสีผึ้งนะครับ นี่ครับโบตัน มันมากเลยนะครับตลับนี้เก่าดีนะครับ กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ มีแพะด้วยแล้วก็มีพระอยู่องค์หนึ่ง แล้วมีตะกรุดอยู่ดอกหนึ่งเนี่ยครับ อยู่ในตลับสีผึ้ง ก็วันนี้ก็ได้เช่าพระมาเยอะนะครับเหมามานะครับย่อยๆ แล้วก็มีสายใต้นะครับนี่ พ่อท่านพรหมนะครับเจ้าสัว มีสามองค์เลยสามเนื้อเลยหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ เจ้าสัวนะครับ ของพ่อท่านพรหมนะครับ วัดพลานุภาพปัตตานีนะครับ เพราะว่าของท่านนี่สายเหนียวนะครับ พ่อท่านพรหมเนี่ยสายเหนียว เดี๋ยวขอแกะดูหน่อยนะครับเพิ่งได้มาพระนอนกล่องเลย เจ้าสัวนะครับพ่อท่านพรหม วัดพลานุภาพ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ พระนอนกล่องเลย เออ สายใต้นะครับพระสายใต้ แล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับแต่เป็นรุ่นใหม่นะครับหลวงพ่ออวยพรสร้างนะครับ ชาติการนะครับ หลวงพ่ออวยพรสร้าง หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม พระที่เห็นในคลิปนี้นะครับราคาหลักร้อยนะครับ หลักร้อย สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ แล้วก็มีรูปถ่ายนะครับหลวงปู่ปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันท่านนะครับ อย่างเงี้ยผมเห็นบางเพจเนี่ยเขาขายกันคู่เนี่ย หลักพันเลยนะครับ เนี่ยผมได้ เดิมๆมาเลยเนี่ย เดิมๆมาเลยนะครับ บ้านๆอย่างเงี้ยของหลวงพ่อจงแน่นอนครับ แล้วก็มี พระลีลานะครับ ด้านหลังเป็นนางกวักนะครับ ของหลวงพ่อจงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับหลวงพ่อพินะนะครับวัดสนมลาว หลวงพ่อพินะ อืม ใครเคยเห็นมั่ง เขามีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับของหลวงพ่อพินะ ที่ว่าที่ว่าท่านสร้างดาวนะครับดาวในพลในพันนะครับ นี่นะครับ เก่าเดิมนะครับแท้ดูง่าย หลวงพ่อพินะนะครับ แล้วก็มี นี่เดี๋ยวผมให้ดู หัวกระสุนปืนนะครับ ตะกรุดหัวกระสุนปืนนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม ด้านใต้จะอุดผงนะครับ อุดผงวิเศษเอาไว้ หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นหัวกระสุนปืนนะครับ ด้านใต้จะอุดผงมวลสารไว้นะครับ หลวงพ่อกวย แล้วก็มีปิดตาองค์จิ๋ว เออไม่ใช่องค์ปิดตาครับ พระพระองค์จิ๋วนะครับ ผมจำชื่อวัดไม่ได้องค์นี้ ก็ได้มาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ พระพิมพ์นี้นะครับส่วนมาก เขาจะบอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่เนี่ย นี่นะครับทั้งนั้นเลยเนี่ย หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ แล้วก็มี พระพุทธชินราชนะครับ องค์ใหญ่ พร้อมเลี่ยมมาเลยนะครับ พระพุทธชินราช แล้วก็มีครุฑนะครับครุฑเลื่อนขั้นยกฐานะนะครับ วัดต้นเลียบ สงขลานะครับ พระชุดนี้นะครับผมก็จะไปขายตามตามตลาดนัดพระเครื่องนะครับ องค์ละร้อยองค์ละห้าสิบองค์ละสองสามร้อยนะครับ ขายไม่แพงนะครับ นี่ก็สายนครปฐมนะครับ ปีหนึ่งหก ผมเล่นพระหน้าลายนะครับเล่นทุกสาย เล่นทุกสาย เก็บทุกสายนะครับ นี่ก็ได้พระตามบ้านมา แบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้ที่ไหนบ้าง ตรงนี้เขาว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อโตครับวัดบางพลี สภาพใช้ เป็นพระกริ่งนะครับ กิ่งเล็ก พ่อโตนะครับบางพลี สภาพใช้ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ